ประเด็นยังคงร้อนแรงและทวีความเดือดอย่างต่อเนื่องครับสำหรับกรณีของไอซ์รักชนกศรีนอกสสกทมพรรคประชาชนที่ออกมาเรียกร้องให้กันจอมพลังช่วยผลักดันเรื่องให้ไปถึงนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและให้เร่งจัดการกับปัญหาแก๊งสแกมเมอร์ชาวกัมพูชาอย่างจริงจังพร้อมกันนี้ครับยังขอให้กันจอมพลังใช้ความใกล้ชิดส่วนตัวกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ชี้แจงต่อสังคมในประเด็นความเชื่อมโยงกับเบนสมิธตัวการใหญ่ของแก๊งสแกมเมอร์ ล่าสุดครับรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอได้มีการเชิญทางด้านของไอซ์รักชนกศรีนอกสสกทมพรรคประชาชนและก็กันจอมพลังนะครับมาร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะเรื่องการเปิดเครื่องขยายเสียงผีและเครื่องบินรบโดยไอซ์รักชนกครับกล่าวว่าคะแนนนิยมของกันจอมพลังพุ่งทะลุเพดานถึงขนาดที่ว่าฝ่ายการเมืองเช่นนายกรัฐมนตรียังไม่กล้าออกมาวิพากษ์วิจารณ์หรือพูดถึงอย่างตรงไปตรงมาเพราะทำให้เสียคะแนนนิยมมันมีความเอ๊ะเต็มไปหมดแต่ต้องยอมรับกันตรงๆว่าไม่มีใครกล้าพูดออกมาไม่มีใครกล้าตั้งคำถามเพราะถ้าตั้งคำถามก็จะโดนทัวร์ลงพร้อมตั้งข้อสังเกตถึงกรณีที่กันจอมพลังพยายามบอกว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่ว่าคุณกันจะไปปรากฏตัวที่ไหนไม่ว่าจะเป็นที่งานกระทรวงเกษตรหรือที่พะเยาคนเขามัดรวมว่าเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันและแบบนี้จะมาบอกว่าไม่ยุ่งการเมืองดิฉันก็คิดว่ามันน่าจะต้องตั้งคำถามและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องถามหนักๆก็คือพอคุยกันบอกว่าไม่ยุ่งการเมืองวันดีคืนดีวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของพรรคประชาชนบอกว่าคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคน้ำลายพูดอย่างเดียวมีแต่ข้อเสนอทำไมถึงไม่ไปทำทั้งที่ตัวเองมีการควักเงินและบางส่วนอาจจะได้สนับสนุนมาจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยซ้ำดิฉันคิดว่าถ้าคุณกันเป็นกลางทางการเมืองอย่างแท้จริงไม่ได้เอาสิ่งที่เป็นต้นทุนกระแสหรือประชาชนเก้าล้านคนที่เป็นแฟนคลับไปเป็นเครื่องมือของพรรคการเมืองไหนดิฉันก็คิดว่าคงไม่ต้องออกมาตั้งคำถามกันแต่ที่ดิฉันต้องมาตั้งคำถามเพราะว่าตอนนี้คุณธรรมนัสถูกสังคมตั้งคำถามอย่างหนักรักชนกกล่าวต่อไปอีกครับว่าเสียดายที่คุณกันจอมพลังไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้เพราะเวลามีรายการต่างๆเชิญก็ให้โอกาสซึ่งเวลาไปออกรายการก็จับคนมาเชือดเรียกว่าขึงพืชกลางรายการและตามล่าแม่มดกันเลยทีเดียวซึ่งตนก็เสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสเจอตัวต่อตัว ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ทำเอากันจอมพลังปฏิเสธว่าตนอยู่ชายแดนปกติโฟนอินเท่านั้นเพราะงานชายแดนสำคัญกว่าการมาบอกว่าเอาคนมาขึงพืชมันอคตินิดหนึ่งรัชนกจึงกล่าวนะครับว่าประชาชนสามารถใช้วิจารณญาณเองได้กันจอมพลังออกรายการโหนกระแสมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงมากเรื่องการเอานักศิษย์มาแขวนก็ต้องยอมรับว่าเป็นการเอานักศิษย์มาขึงพืชเสียบประจานให้คนทั้งประเทศปาก้อนหินใส่ ด้วยการดูถูกดูแคลนคำเหยียดหยามตนไม่แน่ใจว่าไปขอโทษแล้วหรือยังคุณกันกับผู้ร่วมรายการก็ยังไม่ได้สำนึกผิดหรือขอโทษกระแสความเกลียดชังที่มันเกิดขึ้นที่คุณประทับตาไปในสังคมนี้ให้เกียรติคนไทยด้วยกันให้ด่าคนไทยด้วยกันให้ไปตามคุกคามเขาจนถึงว่ามีคนเนี่ยไปขู่เอาชีวิตพ่อเขาต่อให้ขอโทษแล้วสำนึกแล้วสิ่งเหล่านี้ยังไม่ได้หายไปและคุณอาจจะลืมไปว่านี่คือคนไทยด้วยกันคนที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศนี้หรือแม้กระทั่งผู้มีอำนาจที่ยังเฉยๆเช่นท่านนายกหรือท่านที่ถูกกล่าวหาอย่างหนักดิฉันก็ไม่เห็นว่าคุณกันจะทำในสิ่งเดียวกันนี้กับผู้มีอำนาจด้านกันจอมพลังก็มีการตอบโต้ว่าท่านนักสิทธิ์ขอไปนั่งในรายการแล้วตนไม่ได้ไปนั่งด้วยก็แสดงว่าขึงพืชตนหรือไม่มันก็ไม่ใช่นะสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนั้นคือเราพยายามที่จะอธิบายในมุมของชาวบ้านมันเป็นอย่างไรตนเชื่อว่ามันก็มีความรู้สึกว่าเหตุผลคืออะไรตนก็รับฟังที่นักสิทธิ์พูด กันจอมพลังบอกว่าผมหยุดไม่ใช่ผมไม่หยุดไม่ใช่ผมดันทุรังที่ได้ทำต่อแล้วจริงๆการที่เขาออกมาพูดผมกับคนที่อยู่ในหน้างานรู้ดีที่สุดว่ามันมีภารกิจอะไรอยู่ในนั้นแล้วภารกิจที่อยู่ในนั้นมันประสบความสำเร็จด้วยตอนนี้คลิปผมก็มีภาพผมก็มีผมมีภารกิจที่ซ้อนอยู่ด้านในทั้งหมดแต่เราเปิดตอนนี้ไม่ได้ถ้าคุณไอซ์เอารูปผมไปก็แสดงว่าคุณไอซ์ขึงพืชให้ เอฟ ซี คุณไอซ์มาด่าผมสิถูกหรือไม่ผมไม่ได้ไปอะไรอย่างนั้นเลยผมก็ขอแสดงความคิดเห็นบ้างสิ่งที่ตนทำเป็นปฏิบัติการทางทหารและไม่มีพลเรือนเขมรที่เสียชีวิตเลยแต่ไทยเสียชีวิตเป็นจำนวนมากอะไรอะไรก็ผมคำพูดนี้ครับทำเอานางสาวรักชนกกล่าวว่าจุดศูนย์กลางของจักรวาลเลยนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าตนก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเหตุผลที่นางอังคณาให้ไปตอนนั้นแต่มาตรการเป็นอย่างไรต้องมาดูความช้าเร็วหนักเบาเพราะเราเป็นประเทศที่ตอนนี้กำลังได้เปรียบไม่ควรที่จะทำอะไรที่สุดท้ายแล้วเราจะเพียงพล้ำแน่นอนว่านางอังคณาอาจจะพูดผิดหรือไม่ถูกหูใครไปบ้างแต่ต้องยืนยันว่าเขาเป็นคนไทยตอนระเบิดลงตนก็ร้องไห้แต่จะให้มานั่งถ่ายคลิปหรือโพสต์ว่าร้องไห้มันก็ดูแสดงเยอะเกินไปวันนี้นายกันจอมพลังเปลี่ยนน้ำเสียงอาจจะมาเล่นบทพ่อพระที่ถูกกระทำตนก็เห็นใจเป็นอย่างยิ่งที่ถูกตั้งคำถามหนักมากขอส่งกำลังใจจริงๆกันจอมพลังจึงกล่าวทันทีว่าไปเรื่อยเลยเพราะตนถามจากโพสต์ที่นักข่าวออกมาลงวันนี้ในมุมของหลายคนต้องตั้งหน้าตั้งตาทำโดยห้ามถามหรือไม่อย่างไรก็ตามครับในรายการครั้งนี้มีทางพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยมาร่วมรับฟังด้วยซึ่งก็มีช่วงหนึ่งครับที่ไอรักชนกกล่าวว่าเธอรับรู้ว่าหลังจากเทปดังกล่าวออกอากาศไปหนุ่มกรรชัยได้สำนึกผิดและไปไล่ขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วแต่เธออยากเสนอให้พี่หนุ่มกรรชัยและรายการโหนกระแสซึ่งมีพลังและเสียงที่ดังมากได้ใช้กระบอกเสียงนั้นในการตีไปที่กล่องดวงใจ ของกลุ่มผู้มีอิทธิพลในกัมพูชา ซึ่งก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่สร้างความเสียหายมหาศาลให้กับคนไทย ซึ่งสสไอได้มีการท้าให้รายการเชิญผู้มีอำนาจระดับสูงของรัฐบาลมาตอบคำถาม ถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง โดยเธอยินดีที่จะไปร่วมซักถามในรายการด้วยตัวเอง ซึ่งทางพี่หนุ่มก็บอกว่ายินดีมากๆ ถ้าสสไอซ์จะมาร่วมรายการเรียนเชิญจริงๆนะครับซึ่งทางสสไอซ์ก็ได้ตอบรับคำเชิญทันที พร้อมกล่าวว่ายินดีมาก หากโหนกระแสที่ทำเรื่องสังคมมาตลอด จะหันมาพูดเรื่องปัญหาเชิงโครงสร้างเสียที ถือเป็นการปิดฉากดราม่าและเริ่มต้นภารกิจใหม่ที่น่าจับตาต่อไปครับ